อากิวิถีตอนที่สี่ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ เรื่องราวความประทับใจที่ตัวผู้พูดเองเนี่ยได้ ผ่านมาเนาะวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ มีความประทับใจในช่วงมัธยมปลายนะฮะเป็นช่วงที่ หัวเรี่ยวหัวต่อเนาะก่อนที่จะก้าวเข้าไปสู่ รั้วของมหาวิทยาลัย ทีนี้เองเนี่ยกิจกรรมในช่วงม.ปลายเนี่ยมันก็ มีหลายกิจกรรมนะแต่ละคนเขาก็จะรับหน้าที่กันแตกต่างกันออกไป ซึ่งทางคุณครูเขาก็จะดูความสามารถของเด็ก แต่ไม่รู้ทำไมนะผู้พูดเนี่ยมักจะได้รับหน้าที่อยู่หน้าที่หนึ่งที่ ไม่ค่อยมีใครอยากจะทำก็คือหน้าที่ในการนำสวดมนต์ สวดมนต์ไม่ใช่สวดมนต์สั้นๆนะฮะแต่สวดมนต์ยาวทำนองสรพัญญะ ซึ่ง เออทุกคนจะรอเราให้ให้เรามาสวดแล้วก็พาสวด ก็ ก็มีการอะแดปเหมือนกันนะเอาเอาแบบที่ที่วัดสอนไปใช้ด้วยแล้วก็ เอาแบบที่ข้างนอกเขาคุ้นๆกัน ขนาดไปแข่งโครงงานเนี่ย ยังต้องไปนั่งสวดมนต์แข่งโครงงานก็ตลกดีนะบางคนก็จะมี มีหน้ามีตาเนาะไปแข่ง เคมีชีวะฟิสิกส์คณิตศาสตร์ของเราเป็นสวดมนต์ เป็นอะไรเป็นเชิงคุณธรรมนะ ก็ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจเพราะว่าตอนหลังเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออท่าน ทางอาจารย์เนี่ยเขาก็ ให้โอกาสเราอะ แล้วมันก็นำไปไปสู่กับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่ หลายคนน่าจะรู้จักกิจกรรมดาวแห่งความดีอะหรือว่าวิสตานะที่มันจัดขึ้นในทุกปีในช่วงนั้น เอ่อเราได้ทำชมรมเป็นวิสตาคลับในโรงโรงเรียนนะ แล้วก็มีการรวมกลุ่มรวมน้องมาทำกิจกรรมนั่งสมาธิกัน ใน ในห้องที่ ถูกสมมุติว่าเป็นห้องของชมรมนะ ทีนี้เองเนี่ยกิจกรรมมันก็มีอยู่ใน ในแพลนของ ของชมรมก็คือการจัดกฐินสำริด โอ้โหนี่งานหินเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่เคยถือกล่องไป ไปเรี่ยอะไรหรือว่าบอกบุญใครอ่ะไม่เคย แต่ว่าก็ได้แรงสนับสนุนจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับปัจจุบันท่านก็เป็นเป็นโยมพี่ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนั้นเองเนี่ยท่านก็ช่วยเราเต็มที่เลย และก็ให้ ถือกล่องเนี่ยเราก็ถือกล่องกลับไปกับเพื่อนนะครับนัดแนะกันแล้วก็ไป ไปตลาดตามตลาดตามตลาดไหนตลาดสด เข้าในเมืองออกในเมืองไปหลายที่ นะแล้วก็ไปกระทั่งไปทั้งๆที่แบบอายนี่แหละแต่ว่าก็ไป เดินเข้าตามหมู่บ้านก็ไป เพื่อนก็จะถือกล่อง เราก็จะถือพระไตรเพื่อที่ว่าใครที่ทำบุญกับเราก็จะให้ ให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยอธิษฐานจิต ก็ทำนะสนุกสนานบ้าง แต่ว่าก็แลกมาด้วยกับความไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ คือกิจกรรมทำความดีบางอย่างอ่ะ คนก็ยังไม่ไม่เข้าใจ และทุกครั้งที่เราไปเราใส่ชุดนักเรียนก็จะมีคนที่เป็นห่วงว่า เฮ้ยน้องๆจะเอา ชื่อเสียงของโรงเรียนมา ทำให้เสื่อมเสียหรือเปล่าเนี่ยสี่ทุ่มแล้วนะทำไมถึงยังไม่กลับบ้านอะไรเงี้ย มันก็เกิดเป็นกระแสที่ ไม่เข้าใจแต่เราในตอนนั้นเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็คิดแค่ว่าเออเราจะทำกฐินกันนะก็เชิญชวนเพื่อนมามาทำกัน จนกระทั่งว่ากฐินของเราเนี่ย จากที่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะก็ รวบรวมปัจจัยที่จะทำบุญกับวัดเนี่ยได้ประมาณ หกหมื่น บาท หกหมื่น ของเราณตอนนั้นน่ะมันคือเยอะมาก แล้วเราก็ไม่เคยที่จะมีตังค์ถึง หกหมื่น ตอนนั้นก็คิดแค่ว่าโอ้โหแค่นี้ก็ก็โอเคละ จากนั้นก็ได้รวม กันกับเพื่อนๆแล้วก็ไป ถวายที่วัด ไป ทำพิธีกล่าวแล้วก็เดินเวียนประทักษิณรอบพื้นที่งานนะฮะมีอาจารย์มาร่วมด้วย พอเสร็จไปอ่ะโอ้โหทุกอย่างมันโล่งมากมันเหมือนยก ภูเขาออกจากอกอ่ะที่เราแบบ กังวลใจแล้วก็รู้สึกแบบแคร์สายตาคนที่เขาแบบทั้งปรารถนาดีหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจเราอะครับมันได้จบลงในงานวันนั้น แต่ภาพที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า เออศักยภาพของเราอะ ที่จะทำให้ได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เรา คาดว่ามันได้แค่นี้อะครับ มันเพิ่มขึ้น จากที่เราอะไม่เคยคิดอยากจะเป็นประธานกฐินใช่ไหมฮะ สุดท้ายแล้วเราสามารถที่เป็นได้ก็อาศัยเพื่อนของเราแล้วก็น้องๆที่ช่วยกันทำ ทำให้เราค้นพบว่าศักยภาพของคนคนหนึ่งอะ มันทำอะไรได้มากกว่าที่เขาคิดเอาไว้ เหมือนกับตอนที่ผมเป็น ประธานกฐิน แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วผมมองว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้หรอก แต่นั่นแหละครับมันคือความประทับใจสุดท้ายมันทำได้ แล้วพอทำได้เสร็จก็เป็นภาพติดตาเป็นสิ่งที่เราย้อนกลับไปหลังจากวันนั้นเองเนี่ยก็ไม่มีใครทำอีกเลยนะตั้งแต่วันที่เราทำแล้วก้าวเท้าออกมาจากโรงเรียนเนี่ย สุดท้ายแล้วมันกลับเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งให้กับเราแล้วก็คนที่อยู่ในยุคเดียวกันที่ร่วมกันทำขึ้น นั้นเรื่องนี้จึงเป็นความประทับใจในช่วงมัธยมปลายนะครับ